ไม่มีใบขับขี่เมาแล้วขับ ยืมรถคนอื่นเขามาใช้ หรือแม้กระทั่งรถเนี่ยไม่ได้ต่อภาษี แบบนี้พรบยังให้ความคุ้มครองอยู่ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ในกรณีที่เรานะครับเกิดอุบัติเหตุครับ สมมุตินะครับว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่เองนะครับล้มเองเคสแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะไม่มีใบขับขี่ เมาแล้วขับ ยืมรถคนอื่นเข้ามาใช้ หรือรถเนี่ยไม่ได้ต่อทะเบียนนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับพรบยังให้ความคุ้มครองอยู่ ย้ำนะครับว่าพรบยังให้ความคุ้มครองตามปกติครับ เพราะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการที่พรบจะไม่คุ้มครอง หลายๆ ครั้งนะครับที่เราเนี่ยโดนปฏิเสธครับว่าไม่สามารถเบิกเคลมค่ารักษาพยาบาลจากพรบได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เราเนี่ยจะต้องรู้สิทธิ์ของเราด้วย ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับช่วยกันแชร์ออกไปครับ คนที่ไม่รู้เนี่ยเขาจะได้รู้สิทธิ์ของเขาเอง ถ้าคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัยพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคุณ